ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT Gabey นะครับวันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อประวัติความเป็นมาของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ดำเนินการจัดตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นการภายในตั้งแต่สมัยที่ศาสตราจารย์ดรบัวเรศคำทองเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงได้รับความร่วมมือและประสานงานอย่างใกล้ชิดกับศาสตราจารย์ดรอรุณสรเทศคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในขณะนั้นซึ่งต่อมาท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมทีมงานได้เข้ามาช่วยดำเนินการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นในสมัยด้าน โดยการ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นในหลายๆด้านโดยการจัดตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านมีส่วนเป็นอย่างมากในการวางแผนก่อ ในการวางแผนก่อสร้างอาคารต่างๆและช่วยร่างหลักสูตรตลอดจนได้จัดหาอุปกรณ์และตำราการสอนและที่สำคัญอย่างยิ่งคือการจัดหาอาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิในการเรียนการสอนของนักศึกษาเมื่อเริ่มเปิดดำเนินการวันที่ สาม มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้เปิดสอนในสาขาวิชาวิศวกรรมโยธาเป็นสาขาแรกโดยใช้อาคารหอพักชายอาคารหนึ่งเดิมชั้นล่างจำนวนสามห้องทางด้านทิศเหนือติดต่อกับธนาคารไทยพาณิชย์เป็นอาคารธุรการและอาคารเรียนชั่วคราวโดยมีอาจารย์ผู้สอนเริ่มแรกจำนวนสามท่านได้แก่รองศาสตราจารย์ดรสุพจน์ตียาภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธรรมยุติบุตรและรองศาสตราจารย์ดรถวัญยวงศ์ไกรโรจนานันท์ทั้งนี้มีรองศาสตราจารย์ดรสุพจน์ตียาภรณ์เป็นคณบดีท่านแรกโดยรับนักศึกษารุ่นแรกคือนักศึกษารหัสหนึ่งสามหกศูนย์เข้าเรียนรุ่นแรกจำนวนหกสิบคนซึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้พัฒนาการด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยตั้งแต่ภาคการศึกษาที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม คณะได้รับอาจารย์เพิ่มเติมได้แก่รองศาสตราจารย์พิชัยบุญยการผู้ช่วยศาสตราจารย์ปราโมทฤทธิปรีดานันท์อาจารย์โกมลศักดิ์ศรีรองศาสตราจารย์คำนึงวัฒนคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สมคิดสลัดยนันท์รองศาสตราจารย์ดรสุพรคุตตเทพรองศาสตราจารย์ดรสุขุมสุขพันโพธารามรองศาสตราจารย์ดร เจตดาเกษมเศรษฐ์ รองศาสตราจารย์เกษมจันทร์มังกร รองศาสตราจารย์ลำดวนศรีศักดาและรองศาสตราจารย์สุเทพนิ่มนวลเป็นต้นทางด้านอาคารและสิ่งก่อสร้างในพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า คณะได้รับงบประมาณเพื่อสร้างอาคารสามหลังภายในพื้นที่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้รับมอบคืออาคารแฝดอำนวยการห้องสมุดอาคารเรียนสี่ชั้นและอาคารเวิร์กช็อปนอกจากนั้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ลงมติให้บัณฑิตที่จบการศึกษาของคณะได้รับปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตวสบในภาษาไทยและ Bachelor of Engineering บี เอ ในพศเออในภาษาอังกฤษ มีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับบัณฑิตทางวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอื่น ทั้งในและนอกประเทศทุกประการ โดยมีบัณฑิตจบการศึกษาตามหลักสูตรและได้รับพระราชทานปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต เป็นรุ่นแรกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า และได้มีการพัฒนาด้านการศึกษาโดยเปิดสอนวิศวกรรมศาสตร์สาขาต่างๆ ดังนี้ พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด จัดตั้งภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ จัดตั้งภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จัดตั้งภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จัดตั้งภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและภาควิชาวิศวกรรมเหมืองแร่ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จัดตั้งภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ การดำเนินงานตามพันธกิจในระยะแรกคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เน้นการผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาตรีเป็นหลัก เพื่อผลิตบุคลากรในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ตามความต้องการของประเทศ ซึ่งจำเป็นต้องใช้วิศวกร เป็นจำนวนมากสำหรับการพัฒนาประเทศและปรับเปลี่ยนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เศรษฐกิจและเทคโนโลยี ตลอดจนสอดคล้องกับความต้องการหรือแผนการพัฒนาการศึกษาแห่งชาติ เพื่อเน้นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้เกิดขึ้นในองค์กร โดยเน้นการดำเนินงานด้านวิจัยพร้อมกับการผลิตบัณฑิตในระดับบัณฑิตศึกษาเพิ่มขึ้น ซึ่งได้ผลิตบัณฑิตและผลงานทางวิชาการที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับกันทั้งในและทั้งในวงการวิชาการและวิชาชีพ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ โดยมุ่งหวังให้ได้บัณฑิตที่พึงประสงค์ของสังคมส่วนรวม เป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพวิศวกรอย่างเคร่งครัด สามารถชี้นำสังคมไปในทางที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและจรรยาบรรณในวิชาชีพ เปิดสอนการศึกษาระดับต่างๆ ได้แก่ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในสาขาต่างๆ จนถึงปัจจุบัน จนถึงปัจจุบันนะครับ ต้องขออภัยลมตีบ่อยมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน อย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย